ชื่อเสียงของเสือแย้มดังกระฉ่อนในพื้นที่ภาคกลางตอนบนอยู่ร่วม10 ปี เมื่อสมัยเมื่อ50-60 ปีที่แล้วจะหาเจ้าหน้าที่ที่มีฝีมือกำลาบหรือจับตัวให้ได้ก็ไม่มีเพราะว่าเสือแย้มนอกจากมีกองลูกสมุนอยู่อย่างมากมายเข้าถึงตัวได้ยากแล้วตัวของเสือแย้มเองก็ยังเป็นหนึ่งในขุนโจรจอมขมังเวทอีกผู้หนึ่งที่เลื่องลือเรื่องหนังเหนียวยิงไม่เข้าผิวกายคงทนต่อกระสุนปืนและของมีคมทุกชนิดหลายครั้งยามเมื่อถูกล้อมไว้ทุกด้านแต่พอตีกรอบเข้าไปกลับไม่พบตัวเสือแย้มแล้วทั้งที่ก็เห็นตัวและยิงต่อสู้กันอยู่ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนจนคิดกันว่าเสือแย้มนั้นมีวิชากำบังกายหายตัวได้อีกอย่างหนึ่งก็เลยลอยนวลอยู่มาได้ถึง10 กว่าปีในช่วงที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเพียงแค่นักเลงหัวไม้ตามหมู่บ้านทั่วไปไม่มีการงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรสุดท้ายก็กลายเป็นหัวขโมยปล้นจี้ชิงทรัพย์สินเล็กๆก่อนช่วงนั้นก็ไม่มีชาวบ้านอยากจะตอแยด้วยเพราะรู้นิสัยว่าเป็นนักเลงแต่เสือแย้มก็ไม่เคยจะทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่าแม้บางครั้งจะบอกเจ้าทรัพย์ว่าต้องการเพียงแค่ทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยไม่ต้องการจะทำร้ายใครทั้งสิ้นแต่หากว่าเจ้าทรัพย์เกิดมีอาการขัดขืนขึ้นมาแต่เสือแย้มได้ลั่นวาจาไปแล้วไม่ต้องการจะทำร้ายใครและเสือแย้มก็ไม่ได้ทำจริงๆตามสัจจะที่ได้ลั่นวาจาออกไปเพราะยังไงก็ไม่มีใครสามารถทำอันตรายกับเสือแย้มได้ เพราะอาวุธที่เจ้าทรัพย์แอบใช้ทำร้ายตอนทีเผลอนั้นไม่ได้ระคายผิวของเสือแย้มเลยไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าปืนเพราะแต่เดิมเสือแย้มไม่ใช่นักเลงไร้น้ำยาเหมือนอันธพาลทั่วๆไปหากแต่ว่าเป็นคนมีวิชาอาคมที่สืบทอดมาจากพ่อของตนเองซึ่งถิ่นนั้นต่างก็รู้จักชื่อเสียงด้านวิชาอาคมของพ่อเสือแย้มกันเป็นอย่างดีแต่นิสัยแกเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านซะมากกว่าซึ่งมันตรงกันข้ามกับเสือแย้มโดยสิ้นเชิงที่เกิดขึ้นมาในเลิกดาวโจรชื่อของเสือแย้มเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วแต่ว่าคนละด้านกันกับผู้เป็นพ่อจากนั้นก็เริ่มมีลูกน้องมาขออยู่ร่วมก๊กเรื่อยๆมาจนกลายมาเป็นโจรก๊กใหญ่มีชื่อเสียงปล้นฆ่าไปทั่วทั้งภาคเพราะต้องดูแลลูกสมุนให้ทั่วถึงกินดีอยู่ดีที่ต้องฆ่าก็เพราะว่าชาวบ้านร่วมกันต่อสู้จึงจำเป็นต้องฆ่าเพื่อให้เกิดความยำเกรงไม่กล้าที่จะขัดขืนได้อีกแต่มันก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่ออกปล้นกันแทบนับไม่ถ้วนและโดยความที่เสือแย้มเป็นคนใจกว้างพร้อมกับมีความเหี้ยมในตัวก็เลยเป็นเรื่องเด็ดขาดที่ทำให้ไม่มีลูกสมุนคนไหน กล้าที่จะหักหลัง หากว่าใครต้องการจะอยู่ร่วมกันก็อยู่ หากว่าใครต้องการจะเลิกเป็นโจรออกไปตั้งตัวใหม่ เสือแย้มก็ยินดีแถมยังให้ทุนเพื่อไปตั้งหลักตั้งตัวอีกด้วย แต่หากว่ามีใครคิดทรยศหักหลัง บอกที่อยู่ที่ซ่อนตัวของพรรคพวกเพื่อนฝูง ก็จะถูกตามฆ่าอย่างโหดเหี้ยมไม่ปราณีเช่นกัน เพราะถือได้ว่าให้โอกาสไปในทางที่ดีแล้วกลับไม่ชอบ ข้อนี้เองที่ทำให้เสือแย้มเป็นที่ยำเกรงต่อลูกสมุนเป็นอย่างมาก เพราะว่าสำหรับผู้ที่มีวิชาอาคม ไม่ว่าจะเป็นเสือปล้นฆ่าหรือใครก็ตาม คำว่าสัจจะถือเป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ในระยะ10 ปีมานี่ เสือแย้มได้แหกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ในเขตนั้นมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะก๊กของเสือแย้ม แต่ก็มีอีกมากที่หาตัวของเสือแย้มไม่เจอ เพราะก๊กของเสือแย้มไม่เผยเบาะแสหรือทิ้งร่องรอยอะไร ที่จะบ่งบอกว่าจะปล้นที่ไหนและไปทางใดหลังจากนั้น จึงเป็นเรื่องยากที่จะตามหาตัวจนเจอได้ ในช่วงหลังๆ เพราะเสือแย้มไม่อยากจะปะทะกับเจ้าหน้าที่ แม้ว่าตนเองนั้นจะมีดีไม่กลัวใครก็ตาม แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจอเข้ากับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ อย่างจังเข้าแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ก็คราวที่เขาปล้นตลาดแห่งหนึ่ง แล้วดันไปเจอเข้ากับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ ที่ตามแกะรอยเสือจบโจรปล้นวัวควายชาวบ้านที่มีชื่ออยู่ในทางภาคกลาง ได้ข่าวมาว่าเสือจบได้หนีมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเมีย ซึ่งเป็นแม่ค้าในตลาด ไม่ทันจะได้พบตัวเสือจบ ตลาดก็ถูกเสือแย้มกับลูกสมุนเข้าปล้นซะก่อน เจ้าหน้าที่ที่มากันในนอกเครื่องแบบปะปนกับชาวบ้านรวมๆ20 กว่าคน ก็เกิดการต่อสู้ยิงกันสนั่น ทั้งพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้า ต่างพากันวิ่งหนีตายวุ่นวายไปหมด สินค้ากระจัดกระจายและเกะละกะจนไม่เหลือชิ้นดี มีเสียงตะโกนบอกว่าเสือแย้ม เจ้าหน้าที่ถึงได้รู้ว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับจอมโจรขมังเวทเข้าแล้ว แต่ว่าครั้งนั้นเจ้าหน้าที่มีมากกว่า เพราะเสือแย้มต้องการจะเข้ามาปล้นเอาเสบียงเท่านั้น จึงไม่ได้มีลูกสมุนมามากเหมือนกับปล้นทรัพย์ ก็เลยถูกกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดมยิงอย่างไม่ยั้งมือ เพราะรู้จักกิตติศัพท์ของเสือแย้มมานาน เสือแย้มจึงสั่งให้ลูกสมุนได้หนีไปก่อน ส่วนตนเองยังยิงสู้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่เพื่อกันไว้ให้ กระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ถูกร่างของเสือแย้มเข้าจังๆหลายนัด แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้เสือแย้มสิ้นฤทธิ์แต่อย่างใด เพราะว่ากระสุนปืนนั้นมันไม่ได้ระคายผิวของเสือแย้มแม้แต่น้อย แต่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ซะเองที่ต้องหลบกระสุนปืนของเสือแย้ม เพราะว่าปืนของเสือแย้มนั้นมีอานุภาพรุนแรงและทันสมัยกว่ามาก สุดท้ายก็ไม่ได้ตัวของเสือแย้มแต่อย่างใด ก็เลยคิดจะเปลี่ยนแผน จับเอาตัวเมียของเสือจบกลับไปสอบเครียดอยู่3 วัน 3 คืนด้วยกัน เพื่อจะบีบให้เสือจบเข้ามอบตัวซะโดยดี เสือจบนั้นไม่ได้มีแค่เมีย แต่ว่ายังมีลูกหญิงชายอีก2 คน สุดท้ายจำต้องเข้ามอบตัวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ปล่อยเมียกลับไปอยู่กับลูก เพราะว่าลูกเมียไม่ได้รับรู้เรื่องที่ตนเป็นโจรปล้นวัวควายชาวบ้านด้วยซ้ำ เสือจบเองก็เป็นโจรที่มีวิชาอาคมไม่ต่างกันกับเสือแย้ม เจ้าหน้าที่ไม่เคยจับตัวได้ หรือแม้แต่เข้าถึงตัวเสือจบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยคิดจะมีแผนที่จะใช้โจรปราบโจรขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ว่าเสือจบกับเสือแย้มนั้นใครจะมีวิชาอาคมเหนือกว่ากัน แต่คิดว่าเสือจบน่าจะมีวิธีฆ่าคนที่มีอาคมเช่นเดียวกันกับตนได้ เพราะว่าเสือแย้มเองก็คงจะคาดไม่ถึง จึงได้ต่อรองกับเสือจบว่าหากจัดการกับเสือแย้มได้ ตัวของเสือจบเองก็จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตามจับอีก และจะปิดคดีให้ เพราะเสือจบเองก็ไม่เคยมีประวัติปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์เลยแม้แต่รายเดียว เสือจบจึงได้รับปากจะตามล่าเสือแย้มโดยความเต็มใจ ใช้เวลาอยู่เกือบ2 เดือน เสือจบก็สามารถฆ่าเสือแย้มได้ ด้วยการร่วมมือกับลูกสมุนของเสือแย้มเองอีก3 คน และสวมรอยเป็นพี่น้องกับลูกสมุนพวกนั้น เข้าร่วมก๊กกับเสือแย้ม ความที่ลูกสมุนยำเกรงตนเองมาก เสือแย้มก็เลยไม่คิดที่จะระแวงอะไรทั้งสิ้น และเสือแย้มเองยามที่ไม่ได้ออกปล้น ก็มักจะชอบดื่มจนเมาไม้เป็นปกติ ไม่ต่างกันกับพวกลูกสมุนของตนเอง ในวันที่เสือจบนั้นเฝ้ารอ เสือแย้มได้ดื่มกินจนเมาไม่ได้สติ 3 ลูกสมุนที่วางแผนกันร่วมไว้กับเสือจบ จึงได้พากันเข้าไปในที่พักของเสือแย้ม พร้อมกับจับตัวมัดเอาไว้ แต่แม้ว่าจะเมาไม้เสือแย้มก็ยังรู้สึกตัวและโวยวายขึ้น เพราะไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาในที่พักของตนมาก่อน แต่ด้วยฤทธิ์ของความเมา จึงได้ถูกลูกสมุนของตนเองและเสือจบจับมัดจนได้ ไม่ช้าก็ถูกไม้ไผ่ลวกเสียมแหลม ที่เสือจบได้เตรียมติดตัวเอาไว้ กระซวกเข้าไปสุดแรงจนมิด เกือบฟุตที่รูทวาร เพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์วิชาหนังเหนียวของเสือแย้มนั่นเอง เสือแย้มสะดุ้งเฮือกสุดตัวแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ถูกลูกน้องใช้เชือกรัดที่คอจนแน่นเงียบเสียงไป พอเลือดตกถึงพื้นธรณี อาคมขลังหนังเหนียวของเสือแย้มก็เสื่อมลงทันที มีดพกยาวเท่าฝ่ามือที่เสือจบพกติดตัวไว้ตลอดเวลา ก็กระหน่ำแทงเข้าไปที่ร่างของเสือแย้มแบบไม่ยั้งมือ เพื่อให้แน่ใจว่าเสือแย้มนั้นตายสนิทจริงๆ ปากที่อ้าค้างดวงตาที่เบิกโพลงของเสือแย้มยังค้างอยู่แบบนั้นจนแน่นิ่งตายสนิทคาเชือกที่รัดคออยู่ และบาดแผลนับสิบที่เลือดแดงฉานไปทั่วทั้งล่าง ไม่มีใครได้ยินเสียงเพราะต่างก็เมาไม้กันหมด เนื่องจากว่าซุ้มของเสือแย้มนั้นซ่อนอยู่ในป่าลึก มีแต่เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องกันละงม จนแทบจะกลบเสียงทุกสรรพสิ่งไปจนหมด พอจบสิ้นงาน ลูกสมุนทั้งสามของเสือแย้มเอง และเสือจบต่างก็ได้แยกย้ายกันไป ด้วยตัวของสามลูกสมุนของเสือแย้มนั้น เสือจบก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแค้นเคืองอะไรเสือแย้มมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ถึงได้ยอมร่วมมือกับเสือจบได้โดยง่าย แต่ก็นั่นแหละขึ้นชื่อว่าเสือแล้ว ไม่ตายด้วยน้ำมือของเจ้าหน้าที่ ก็ตายด้วยน้ำมือของพวกเดียวกัน หรือไม่ก็คนที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละ เสือจบได้เป็นอิสระ และได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามเสียใหม่ ปิดคดีด้วยการต่อสู้กับเสือแย้ม จนตายด้วยกันทั้งคู่ ไม่มีใครติดใจสงสัย เพราะทั้งสองนั้นมีชื่อเสียงด้านวิชาอาคมพอๆกัน และเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องติดตาม จับกุมเสือจบต่อไปอีกด้วย